พามารู้จักต้นย่านางแดง ลักษณะเป็นไม้เถาเนื้อแข็ง พาดพันไปตามต้นไม้อื่น ยาวได้ถึง 5 เมตร เถาขนาดกลางๆ มักแบน มีร่องตรงกลาง สีออกเทาน้ำตาล เถาแก่กลม มีสีน้ำตาลแดง มีมือพันสำหรับยึดเกาะออกเป็นคู่ๆ ปลายม้วนงอ ใบดกหนาทึบ ใบเดี่ยวเรียงสลับ ผิวใบมันสีเขียวเข้ม ปลายใบเว้าตื้น กึ่งเรียวแหลมถึงมีกิ่งหนาม โคนใบกลมถึงรูปหัวใจตื้น ขอบใบเรียบ ผิวเกลี้ยงทั้งต้น หูใบรูปเคียว ร่วงง่าย ดอกเป็นช่อกระจะ ออกที่ปลายกิ่ง รูปทรงกระบอกแคบโค้งเล็กน้อย ปลายบานห้อยลงยาว มีดอกย่อยจำนวนมาก กลีบดอกสีแดงสด สรรพคุณนะคะ เถาช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยขับพิษร้อนภายในร่างกาย ช่วยแก้อาการท้องผูกไม่ถ่าย ด้วยการใช้ฝนกับน้ำ หรือน้ำซาวข้าว หรือนำมาต้มกับน้ำดื่ม รากหรือเหง้าใช้เป็นยาแก้ไข้ ถอนพิษไข้ โดยใช้เหง้านำมาฝนกับน้ำ หรือน้ำซาวข้าว หรือต้มกับน้ำใช้ดื่ม แก้อาการแพ้ต่างๆ ด้วยการใช้ใบหรือเถานำมาต้มเป็นประจำ ใช้กินแทนน้ำ ลำต้นหรือรากใช้เข้าเป็นยาบำรุงโลหิต สำหรับสตรีหลังการคลอดบุตร ขณะอยู่ไฟ จะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ช่วยขับพิษ โลหิต และน้ำเหลือง ถอนพิษผิดสำแดง โดยใช้เหง้านำมาฝนกับน้ำหรือน้ำซาวข้าว หรือจะต้มกับน้ำใช้ดื่มก็ได้ ประโยชน์ ยอดอ่อน ใบอ่อน ใช้รับประทานเป็นผักสด ร่วมกับน้ำพริกและลาบได้ นอกจากจะใช้เป็นยาสมุนไพรแล้ว ยังใช้ปลูกเป็นไม้ประดับรั้ว หรือปลูกเป็นไม้ประดับซุ้มหน้าบ้านได้อีกด้วย เนื่องจากมีใบที่เขียวสด และมีช่อดอกที่โดดเด่นสวยงาม ย่านางแดงมีสรรพคุณเหมือนย่านางขาวทุกประการ แต่มีฤทธิ์ที่แรงกว่า